ด้วยคนมาเยอะช่อง Manga X กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เรียนเรื่องสุดท้ายที่เราอ่านในเดือนเมษายนนะคะ ทุกคนมีประมาณห้าเรื่องสี่เรื่องประมาณนั้นนะทุกคนเราจำไม่ได้นะประมาณห้าเรื่องนะก็เป็นเรื่อง มื้ออาหารมื้อแสนสุขของอากิกับฮารุนั่นเองมีประมาณสามเรื่องจบนะทุกคนของค่ายเด็กเหมือนเดิมนะคะใช่เป็นแนวแบบว่า ทุกวัย เหมาะสำหรับทุกวัยเลยเป็นแนว แนว slow life of life แล้วก็อาหารนะทุกคนก็เรื่องนี้ก็มีแค่สามเล่มจบนะถ้าใครอยากลองอ่านเป็นแนววายได้เลยนะอ่าเรียกว่าวายได้เลยเพราะว่าเขาคู่กันใช่เป็นแนววายแล้วก็โรแมนติกแล้วก็อาหารที่แบบน่ากินมากๆนะคะดูจากปกได้เลยนะก็เดี๋ยวเราให้ดูปกนะก็ เป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงนะทุกคนแบบถ้ามีเงินเหลืออีกแหละถ้าแบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรอยากอ่านวายสักเรื่องที่ไม่ได้วายจ๋าตั้งแต่ต้นขนาดนั้นก็ลองอ่านเรื่องนี้ได้นะใช่ มันแค่สามเล่มจบเองมันเล่มละแค่ ร้อยยี่สิบเองมันก็ราคาก็แพงอยู่เนาะ ใช่แต่ว่ามันแค่สามเล่มจบไงทุกคนมันก็อ่านจบไปแป๊บเดียวนะทุกคนแล้วก็เล่มค่อนข้างจะบางเลยนะอ่าใช่ประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ดูปกกันก่อนนะ นี่นะคะเล่มหนึ่ง แล้วก็เล่มสอง แล้วก็เล่มสาม ก็จะประมาณนี้นะคะสามเล่มก็เนื้อเรื่องย่อๆก็คือว่า อากิอากิก็คือคนนี้ฮารุก็น่าจะคนนี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะใช่ถ้าเราจำผิดเดี๋ยวเราใส่ซับไว้ให้นะอะ ก็คือเขาอะได้มาอยู่ที่บ้านเดียวกันคอนโดเดียวกันนะคะซึ่งฮารุอะเป็นแนวนักเขียนนะเอ้ยเป็นแนวช่างภาพไหมใช่ที่แบบว่าชอบถ่ายรูปแต่ว่าส่วน เอ้ยฮารุอะเป็นแนวช่างภาพค่ะที่ชอบถ่ายรูปส่วนอากิก็จะเป็นแนวชอบทำอาหารชอบทำอาหารอะไรนี้อยู่ในบ้านนะทุกคนใช่ก็จะเป็น แนวทำอาหารที่ทำอาหารให้กินนะคะในแต่ละวันซึ่งเขาก็ต้องกลับมากินข้าวเย็นพร้อมกันอะไรอย่างนี้ซึ่งคนนี้ชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบไม่ชอบออกไปไหนนะคะทุกคนซึ่ง มันเป็นแนวแบบ slow life of life เลยทุกคนที่แบบธรรมดาเลยที่แบบว่ากลับมากินข้าวด้วยกันออกไปเที่ยวออกไปเดทด้วยกันแล้วก็ตามหาหัวใจตัวเองว่าเขาชอบคนคนตรงหน้าจริงๆหรือเปล่านะใช่ก็อาหารแต่ละมื้อก็แบบเนี่ยเราเขาว่าเขาวาดอาหารได้ดีมากเลยนะทุกคนเราแบบ เราติด เราชอบมากกับการอ่านนี่คือหน้าสีหน้าก็โอเคนะเป็นวายที่แบบว่ามันไม่ได้วายขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้แบบขนาดที่แบบว่า ไม่แบบขนาดที่แบบไม่มีไม่มีฉากที่แบบวายเลยนะมันมีนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะใช่ประมาณนี้ ใช่เขาบอกทุกคนว่าเป็นเพื่อนกันแต่การกระทำเขาแบบไม่ใช่เพื่อนกันเขาก็จะมีวิธีทำให้ด้วยนะคุณถ้าใครทำอาหารเป็นก็ลองมาหาสูตรในนี้ได้นะก็จะเป็นจบในตอนไปนะทุกคนว่าแบบเออตอนนี้จบยังไงอะไรอย่างนี้นะใช่นี่ ก็มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าความสัมพันธ์ของทั้งสอง คือฉากก็คือเขาอะให้เราดูอาหารนั่นแหละ แล้วก็กับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะว่าจะไปจบลงในทิศทางไหน ใช่ แต่ว่าเรา spoil ไปแล้วว่าเขาเป็นแฟนกัน ใช่เขาเขาจบกันได้ดี จบได้ดี แล้วก็ไม่มีดราม่าเลยนะทุกคน เรื่องนี้มันแบบเป็นแนวที่แบบรักอ่านเล่นๆ อ่านแบบอ่านแบบ อ่านแบบถอดสมองอะแบบไปเจออ่านดราม่าหนักๆ แล้วแบบมาอ่านเรื่องนี้ก็คือแบบฮีลใจได้เยอะเลยนะทุกคน ใช่ ก็ถ้าสมมติว่าเจอมือสองราคาถูกๆก็อยากให้ลองเก็บไว้นะ คือ เป็นวายเรื่องแรกที่เราอ่านแล้วแบบเราชอบนะ ปกติเราไม่อ่านวายเราอ่านแต่ยูริ ใช่ ก็ก็จะมีประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย